น้องเปาเอ๋ยพี่กำลังตื่นเต้นมากเลยจากนี้ไปให้พูดว่าโอนี่จังตามแต่หัวข้อต่อไปนี้ล่ะอาจจะยากหน่อยแต่พี่เชื่อว่าน้องเปาของพี่นั้นสามารถทำได้อย่างแน่นอน
เอ๊ะอะไรเหรอคะ โอนี่จังเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ
เอาละเริ่มกันเลย
เอาเลยเหรอคะอ่ะโอเค
ร่าเริงแจ่มใส
โอนี่จัง
ร้องไห้อยู่ละ
โอนี่จัง
กำลังโมโหมาก
โอนี่จัง
ตกใจอะไรนะ
โอนี่จัง
มาจากข้างหลัง
โอนี่จัง
เพิ่งตื่นงั้นเหรอ
โอนี่จัง
คือเหมือนเครื่องจักร
โอนี่จัง
ทะเลาะกันอยู่ละ
โอนี่จัง
โอนี่จังบากะ
โอนี่จังのバーカ
พูดเกินไปหรือเปล่านะ
นี่จัง
คืนดีกันเถอะ
โอนี่จัง
รู้ตัวแปลกๆอยู่ในอากาศร้อน
โอนี่จัง โอนี่จัง
อยู่ในอากาศหนาว
โอนี่จัง
ไม่โดนบีบคอ
โอนี่จัง
ถึงอย่างนั้นก็ยังรัก
โอนี่จัง
กลายเป็นบ้าไป
โอนี่จัง
หัวเราะออกมาเลย
โอนี่จัง
ตายแล้วงั้นหรือ
โอนี่จัง
ขึ้นสวรรค์เลยเหรอ
โอนี่จัง
กำลังหลับละ
โอนี่จังโอนี่จัง
เรียกจากที่ไกลๆ ไกลขึ้น
โอนี่จัง
ไกลขึ้นอีก
โอนี่จั
เข้ามาใกล้มากขึ้น
ง โอนี่จัง
ในที่แบบนี้น่ะเหรอ
โอนี่จัง
กินขนมปังจิ
เออเออ
ภาษาฝรั่งเศสก็มา
เออวิ
ท่าทางเหมือนตายเลย
โอนี่จัง
ดูเขินๆนะ
โอนี่จัง
รักมากเลย
โอนี่จัง大好き
เอชก็เล่ง
อ่า
น้องสาวของพี่ทำได้ดีมากเลยสมแล้วที่เป็นน้องสาวของพี่
เหนื่อยเลยอ่ะ
แล้วมาพูดให้พี่ฟังอีกเยอะๆเลยนะ
เอ๊ะ อืม ไม่ดีกว่าค่ะ <laughs>